โยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ID เด็กนะครับ ID น้องบูเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูนะเนื่องจากว่ามีร้านค้าเซอร์ไพรส์เข้ามานะทีนี้นะครับ ID โตผมไม่เป็นห่วงหรอกเป็นห่วง ID เด็กนี่แหละนะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะเล่นได้ประมาณปีหนึ่งครึ่งปีนะครับ2 ปี 3 ปีนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเนาะเรานะครับจะซื้ออะไรให้คุ้มค่าเนาะเพราะว่า ID ที่เป็น ID เด็กเนี่ยนะครับบอกเลยว่า ใครที่อยู่ประมาณช่วง1 3เงินยังไม่ขึ้น1ทองใน RTA หรือ Arena นะผมขอเรียกบ้านเด็กแล้วกันนะอันนี้คือความเข้าใจของผมนะว่าเด็กของผมคือประมาณนี้คือยังไม่ดาวทองก็คือเด็กนะครับถ้า1ดาวทองมาก็โตเป็นผู้ใหญ่มานิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวไปดูกันอันดับแรกนะตรงนี้แจกฟรีทุกคนนะครับตรงนี้แจกฟรีเลยนะก็ในส่วนของ ของขวัญนะครับอ่ะแจก1ครั้งนะครับอ่ะรับไป10เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของแพ็กเกจพิเศษนี่นะครับลืมเลยทุกคน แล้วก็จะมีนะในส่วนของ อ่ะ ก็จะมีแพ็คใหม่เข้ามาด้วยเนาะแพ็คใหม่ที่เข้ามาอีกนะครับเป็นแพ็คเดี๋ยวผมหาก่อนนะอันนี้ปะ อันนี้ก็เข้ามาใหม่เนาะรู้สึกว่าจะเข้ามาใหม่นะครับเป็นไอเทมพิเศษนะขายช่วงจำกัดเวลาเท่านั้นนะครับใครที่อยากเติมถูกๆนะก็สามารถไปเติมกับนะครับ Power Pay Powerful Payment ได้เนาะเรียกว่าเติมถูกนะครับราคาเป็นกันเองมากนะถูกมากนะถูกแบบ นี่อย่างแพ็คใหญ่ 3,200นะเติมกับ Power Pay น่าจะ 1,260 1,000 ไอ้ 2,650 บาทถูกไปเยอะเลยนะทุกคนนะครับเนี่ยก็ไปซื้อกันได้นะชอบแพ็คไหน ถ้าเป็นผมก็คงเอาแพ็คเนี่ยนะครับคัมภีร์ในตำนานเนาะนะครับอ่ะทีนี้นะเข้าเรื่องของเรานะครับ shop นะ shop จะมีด้วยกันเนาะอันนี้รับได้ทุกวันนะครับในส่วนของพีส้มเนาะนะครับกดรับไปก่อน กล่องตรงนี้นะครับเป็นกล่องสุ่มนะ <laughs> ต้องเรียกว่ากล่องสุ่มจริงๆนะครับอันเนี้ยเขามีกิจกรรมนะแล้วก็มีกล่องแจกด้วยนะก็ไปทำกิจกรรมกันเนาะก็จะได้กล่องแจก นะครับสำหรับ ในส่วนของกล่องสุ่ม750เพชรเนี่ยกล่องเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณมีเพชรไม่เยอะ ผมไม่ค่อยเชียร์คุณซื้อเท่าไหร่เพราะว่ามันสุ่มแบบ ค่อนข้างจะเกลือนิดนึงนะ เนี่ยครับสกอร์ส้มเนี่ยว่าเผลอได้แค่ไม่กี่ใบเองนะแล้วก็ไอ้พวกข้างบนเนี่ยห้ามไปหวังเลยนะมันไม่ได้ออกหรอกครับเขาแค่เอามาล่อตาล่อใจให้เราอยากกดเฉยๆแต่ถ้าเพชรเหลือผมจะกดให้ดู อันที่2นะเป็นแพ็คนะครับ เขามีรวมธาตุในตำนานเนาะ1ใบเนาะอันนี้คือลุ้นได้แน่นอน 4-5 ดาวนะอาจจะได้แสงมืดด้วยอันนี้ค่อนข้างน่าซื้อถ้าเพชรเยอะนะแล้วก็ส้ม3ใบเนาะ อีกอันนึงเหมือนกันนะครับลดราคาลงมา700เนี่ยถ้าให้เลือกนะ ผมว่าเอาเนี้ยคุ้มกว่านะอย่างน้อยๆเป็นรุ่นแสงมืดแต่700ตรงเนี้ยมองว่าค่อนข้างแพงคุณไปไต่ขอเอาดีกว่านอกจากเพชรเหลือเยอะจริงๆค่อยซื้อนะครับ ต่อมานะแสงมืด500นะครับแสงมืด500ผมก็ยังแพงอยู่ดีนะก็คงไม่ซื้อแล้วกันเนาะอันนี้น่าซื้อทุกคน500ได้เดมอนนะผมซื้ออันนี้แล้วกันนะครับได้ up skill แน่นอนนะ ID เติบโตนะครับ ต่อมา300นะคุณจะได้ปีกเนาะปีกนี่คือปีก4ดาวนะเพื่อนนะ4ดาวซึ่งเราก็ไม่รู้จะเอาปีกมาทำไมใช่ไหมแล้วก็300เพชรเนี่ย300เพชรนะครับลองไปรีร้านประวานดูก็ได้ว่าถึงไหม10ม้วน แต่ส่วนตัวก็ไม่ต้องไปรีไม่ต้องไปซื้อหรอกนะครับข้ามไปแล้วกัน อันนี้ถือว่าดีนะเป็นในส่วนของ rainbow นะครับ rainbow 5ดาว3ตัวเนาะแล้วก็4ดาว5ตัวนะอันนี้ทำไว้ทำ6ดาวเนาะอันนี้ซื้อคุ้มครับ300เอง นะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นจำกัด3ครั้งนะครับ จำกัด3ครั้งก็จะเป็นเศษเนาะนะครับเศษ250เนี่ยคุ้มนะ เอาจริงๆถือว่าคุ้มนะครับถ้าเกิดเพชรเหลือซื้อได้เลย นะครับต่อมาเป็นคิงนะ คิงก็จะมีตามธาตุเนาะก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ไป ฟาร์มเอาดีกว่านะครับ อีกอันหนึ่งหลุมมิติกับ arena ถ้าเกิดบ้านเด็กเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่อนข้างน่าซื้อเพราะว่าได้ arena เนาะตีไปอีกได้เหรียญมาอัพเนาะแล้วก็ได้พลังงานหลุมมิติเอาไว้ลง dungeon ด้วยนะครับ แล้วก็ให้คุ้มไปกว่านี้คุณไปซื้อแพ็ครายวันนะ คุณไปซื้อแพ็ครายวันที่เป็นเนี่ยนะครับจะมีแพ็ครายวันมั้งที่ เนี่ยแพ็คเนี้ยนะครับเติมกับ Power Pay ถูกกว่านี้อีกนะคุณจะได้แต้มเหรียญบวกด้วยนะสมมติว่าตี arena นะได้5เหรียญได้5ปีก5ปีกได้ขออภัย1ปีกได้5แต้มบวกแต้มตรงนี้ก็จะกลายเป็น6แต้มเนาะก็ถือว่า ทำให้ ID เราเติบโตได้ค่อนข้างไวนะครับต่อมาเหลืออะไรบ้าง อันนี้จะเป็นปลุกพลัง monster ก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะหรือว่าใครขี้เกียจก็ไปซื้อได้เนาะ หลังๆมาก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แล้วเพื่อนๆ <laughs> อันเนี้ยน่าซื้อนะครับ30,000เองซื้อได้เนาะอ่ะทีนี้เพชรผมเหลืออยู่2,600นะครับเดี๋ยว ผมไปซื้ออันนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ1,000นะครับแล้วก็เหลืออีก1,600เนาะ ใจจริงกับ1,600ผมอยากกดแสงมืดนะแต่ว่านะครับไหนๆก็ไหนๆละนะ ดูเป็นตัวอย่างดูเป็นวิทยาทานนะว่า750เนี่ยจะได้อะไรบ้างเพื่อนๆนะกดให้ดูเลยนะครับว่าได้อะไรบ้าง คุ้มหรือไม่คุ้มเห็นไหม คุ้มไหมล่ะ750เนี่ยนะครับอย่าซื้อนะบอกเลยว่าอย่าซื้ออันนี้คือซื้อให้ดูนะ ได้ส้ม4ได้ส้ม3ใบทุกคนแล้วก็ ไฟ2ใบลม2ใบเป็นเท่าไหร่อันนี้3ใช่ไหม5 7ใบแล้วก็ใส่แสงมืดเนาะแล้วก็รูนนะครับเป็นหินนะนี้ไปฟาร์มเอาเองก็ได้นะเนี่ยไม่ได้ใช้อยู่แล้วเห็นไหม เนี่ยนะครับอันนี้ก็แม่นยำก็ออฟไม่สวยเนาะอันนี้ก็ ไม่ค่อยคุ้มนะ อันนี้ผมเหลือ800เองนะ800นะครับ
ก็
แสงมืดไปแล้วกันติดไปนัวไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันแล้วเดี๋ยวไปเปิดเนาะ เดี๋ยวเราจะให้นะครับมือกระชับป่องของเรามาเปิดนะเทพบูนะ ต้อง BLUECHANEL นะครับของเราอันนี้ผมกดรับหมดเลยกันนะไอดีนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะอันไหนทำทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ เราจะไปที่หน้า27นะเนื่องจากน้องบูเกิดวันที่27นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญน้องบูครับ มาเปิด scroll หน่อยลูก เดี๋ยววันนี้แล้วมาเปิด scroll เดี๋ยวจะให้น้องบูเปิดส้ม20ใบแล้วก็แสงมืดใบหนึ่งแล้วก็คัมภีร์นะครับ อ่ะเป็นคัมภีร์อะไรใบหนึ่งเป็นคัมภีร์ในส่วนของรวมธาตุในตำนานนะน้องบูเดี๋ยวน้องบูกด20ใบครับกดตรง10เลยลูก ไม่ใช่อันนี้ครับ นี่กดที่อันนี้ไม่ได้ใช้เมาส์กดอันนี้ครับ summon 10รอบไป
เนี่ย
ใช่ พอกด skip นะ
อุ้ย
ได้อะไรไหม
ยัง มันกำลังสุ่ม
มันกำลังสุ่มอยู่อีก10ใบลูก
ดึงดังดึง
อันนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ขวาขวาขวามือ
ดึงดึง
แต่ก่อนหน้านี้ก่อนอัปเดต patch ผมเปิดนี่ไปใบแล้วนะเปิด ไอ้นี่ไปเปิดแล้วนะบูได้ดูอิด 5ดาวเฮ้ยผ่าแล้วบูผ่าแล้วได้ตัว5ดาวเปล่า
เฮ้ยพ่อ
ไม่ใช่นะครับเป็น นักสู้ลูกเขาเป็นนักสู้นะเขามีมีดอยู่ในมือ
แต่ว่ามันเท่ไหม
เท่ไหม
เท่
เท่นะน้องเงือกนะครับ
อุ้ย
น้องเงือกน้องเงือก
งั้น
ได้อะไรอีกได้อะไรอีกเฮ้ยผ่าอันนี้ผ่าโลทุกคน3ใบ
โอ้
แคนนอลเกิร์ลทัดไฟนะไม่ใช่ทัดลมนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
สาวปืนโหดลูก
ตาปืนโหดเหรอ
แล้วก็แสงมืด
มันเหมือนข้างบนนี้เลยเนี่ย
เหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่แต่
แสงมืดใบหนึ่งไม่น่าผ่าหรอกเพราะว่าเมื่อกี้ผ่าไป3ใบแล้วลองเปิดดูไอดีนี้ยังไม่เคยได้แสงมืดเอ๊ะเคยได้ปะเคยได้ตัวหนึ่งได้จุลีแสงมั้ง
ถ้าชื่อดีแสงแค่นี้
ดีเคมืดลูก5 ดาว5ดาวเปิด5ดาว5 ดาว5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 ดาวไหม5ดาวหน่อย
นี้หมดเลย
โอ้โหตัวเดิมเลย <laughs> ปืนไฟเหมือนเดิมเลยลูกนะฮะอันนี้ก็คือซื้อให้ดูนะทุกคนนะสำหรับร้านค้าเซอร์ไพรส์นะครับก็
หนูว่ามันโหดมาก หนูว่ามันโหดมาก
โอเคเรียบร้อยแล้วครับน้องบู
มาได้พ่อ พ่อไปหน่อย
วันนี้น้องบูมือไม่ขึ้นนะ <laughs> น่าจะป่วยอยู่นะมือเลยไม่ทองเท่าไหร่นะแต่ก็ได้บ่อยแล้วนะไอดีนี้นะ นะครับเนี่ยร้านค้าเซอร์ไพรส์ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับก็ถ้าอยากนะ อยากคุ้มค่านะก็ ซื้อพวกที่ได้ใช้พวกเดมอนอะไรพวกนี้นะที่เหลือเก็บแต้มไว้ฟาร์มดีกว่านะ เก็บเพชรไว้ฟาร์มดีกว่านะครับ แล้วก็ อันนี้ยังไม่มีเสือลมใช่ไหมแต่ผมขอเลือกเลยแล้วกันนะ นะครับเดี๋ยวจะได้ตี RTA ID น้องบูมั้งไปกดเข้าไป หมดแล้วเหรอ <laughs> จะหมดอะไรเร็วขนาดนั้นนะครับ ขอ5ดาวตัวหนึ่งขอเสือลมก็ได้
เอาแล้วบอกให้บุกกด
อ๋อหมดแล้วลูกหมดแล้ว
เอาว่าอุกดได้
มาอีก2ใบ2ใบให้กดอีก2ใบอ่ะ กดตรงนี้กดตรงนี้อ่ะ2ใบ <laughs> ไม่ผ่านด้วยลุงนี้ให้มากดตั้งนานแล้วเนี่ยพอกดเองไม่ผ่าน5ดาวไหมไม่ใช่นะครับได้4ดาวได้ตัวสีระเบิดไป
1 2ไม่ใช่พ่อขอนับหน่อย
อีกใบไหม อ่ะ กดเลยกดเลยกดเลยโอเคไปลาไปก่อนนะครับคลิปนี้
พ่อหนูยังนับป่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
พ่อหนูยังนับเหรียญอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่กดนะ